ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกช่อง sompongke story ทุกๆท่านนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปชม 12 จุดเด่นที่ All New Yamaha Aerox 155 VVA เหนือกว่า Honda Click 160 ใหม่ปี 2022 นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ข้อ 1 มิติตัวรถของ Aerox 155 VVA จะมีมิติที่ใหญ่กว่า น้ำหนักมากกว่า ยางหน้าหลังที่ใหญ่กว่า Honda Click 160 นะครับทำให้การทรงตัวการเข้าโค้งในความเร็วสูงทำได้ดีกว่า Honda Click 160 อย่างแน่นอน ข้อ 2 เรือนไมล์ของ Aerox 155 เป็นแบบ Full LCD บอกมาว่าต่างๆ ได้ครบถ้วนชัดเจน เรือนไมล์เป็นแบบสไตล์สปอร์ตพร้อมมีวัดรอบเครื่องยนต์มาให้ ขณะที่ Click 160 เรือนไมล์ยังไม่มีวัดรอบมาให้นะครับ ข้อ 3 ถังน้ำมัน Aerox 155 VVA ติดตั้งอยู่ระหว่างขา ส่วน All New Click 160 ถังน้ำมันจะอยู่ใต้เบาะมีขนาด 5.5 ลิตรทำให้การเติมน้ำมันของ Aerox 155 VVA จะสะดวกสบายมากกว่า เพราะไม่ต้องลงจากรถแล้วก็เปิดเบาะเพื่อเติมน้ำมันเหมือน Honda Click 160 นะครับ ข้อ 4 U-Box ของ Aerox 155 มีขนาดใหญ่มากนะครับ ถึง 25 ลิตร ขณะที่ Click 160 มี U-Box แค่ 18 ลิตรเท่านั้น ข้อ 5 โช้คหลังของ Aerox 155 จะเป็นแบบโช้คคู่แบบมี sub tank มาให้นะครับ ในรุ่นเบรก ABS แล้วก็โช้คแบบคู่แบบธรรมดาในรุ่น Standard ส่วน Click 160 จะมีโช้คหลังแบบเดี่ยวนะครับ ทั้งรุ่น Standard แล้วก็รุ่นเบรก ABS ทำให้ประสิทธิภาพในการซับแรงสั่นสะเทือนของ Aerox 155 จะทำได้ดีกว่านะครับ ข้อ 6 ชิวหน้าของ Aerox 155 จะมีขนาดใหญ่กว่า Honda Click 160 นะครับ โดยชิวของ Aerox 155 จะแยกออกมาจากกาบเฟลลิ่งด้านหน้าทำให้การตัดลมจะทำได้ดีกว่า Honda Click 160 นะครับ ข้อ 7 เบาะของ Aerox มีขนาดใหญ่กว่า Honda Click นะครับทำให้มีความสะดวกสบายในการนั่ง และก็ไม่เมื่อยล้าขณะขับขี่ออกทริปทางไกลนะครับ ข้อ 8 จานเบรกหน้าของ Aerox จะมีขนาดใหญ่กว่า Honda Click 160 นะครับทำให้ประสิทธิภาพในการเบรกด้านหน้า Aerox 155 จะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่า Honda Click 160 ข้อ 9 มือจับกระจกท้ายของ Aerox 155 จะ built-in อยู่ใน fairing ท้ายนะครับทำให้ไม่เกะกะในการขึ้นลงจากรถของผู้โดยสาร ข้อ 10 Aerox 155 มี Aerodynamic ที่ดีกว่า Honda Click นะครับ โดยจะเห็นได้จากด้านหน้าจะมีช่องให้ลมผ่าน แล้วก็มีชิวหน้าตัดลมมาให้ทำให้ Aerox จะมีการต้านลมที่น้อยกว่า Honda Click นะครับ ข้อ 11 Yamaha Aerox 155 มีระบบเชื่อมต่อมือถือมาให้ที่เรียกว่า Y Connect นะครับทำให้มีความสะดวกสบายในการรับโทรศัพท์ขณะขับรถ ซึ่ง Honda Click 160 ยังไม่มีระบบเชื่อมต่อมือถือมาให้นะครับ ข้อ 12 ข้อสุดท้ายก็คือระบบเครื่องยนต์ แน่นอนว่า Yamaha Aerox 155 VVA ปี 2022 มีระบบวาล์วแปรผันมาให้นะครับ ที่เรียกว่า VVA ทำให้เครื่องยนต์แรงตั้งแต่รอบต่ำยันรอบสูงนะครับ แต่ว่า Honda Click 160 ยังไม่มีระบบวาล์วแปรผันมาให้ ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 12 ข้อจุดเด่นที่ Aerox 155 VVA เด่นกว่า Click 160 นะครับ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดนะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ไม่ได้ยืนยันข้อมูลแต่อย่างใด หรือว่าไม่ได้อ้างอิงมาจากนิตยสารใดๆนะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามแล้วก็ฝากกดสั่นกระดิ่งให้กับช่อง sompongke story ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ